ครับวันนี้จะมาแนะนำการเปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษในมือถือ Vivo ขึ้นมาใช้งานกันนะครับ ตัวเมนูตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานเลยตั้งแต่ปุ่มเปิดปิดเครื่องใช่ไหมเราสามารถสั่งรีเซ็ตปิดเปิดเครื่องโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ลูกเล่นอย่างอื่นนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงใช่ไหมอ่าเราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยในการถนอมปุ่มนั่นเอง นะครับ เพิ่มลดความสว่างหน้าจอตรงนี้ได้หมดนะครับ จับภาพหน้าจอสั่งล็อกหน้าจอนะครับเนี่ยเข้าตั้งค่าด่วนเปิดปิดเสียงนะครับ เปิดปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราเปิดใช้งานจะมีรูปคนเห็นไหมอยู่ด้านขวามือล่างนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่านะครับ ทีนี้การเปิดใช้งานเราทำยังไงไม่ยากนะครับ ในมือถือ Vivo มีทุกเครื่องนะครับ ตอนนี้ไปที่ตั้งค่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นของมือถือก่อนที่ผมทำให้ดูตัวนี้นะครับ ไปที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น Vivo หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ ก็คือ วาย หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะ นะครับ ตัวนี้รันด้วย Android สิบเอ็ด แล้วนะ วิธีอยากดู Android ก็กดย้ำที่ Android ครับเนี่ยครับ นี่คือหน้าตา Android สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบบนี้ อ่าโอเค ทีนี้เราจะเปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษเปิดตรงไหนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ จะเห็นว่าตอนนี้ถ้าเรากดรูปคนเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเปิดใช้งานก่อนนะ ไปที่ตั้งค่าครับ วิธีเปิดใช้งานทำยังไง ไปที่ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดเข้าคำว่าทางลัดและการเข้าถึงเนี่ยครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลย อ่าซึ่งก็จะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะเลยนะ นะครับ โอเค ทีนี้พอเข้ามาในนี้เราจะไปเปิดใช้งานตรงไหนนะครับ ให้เราเลื่อนครับ เลื่อนขึ้นมา อ่า มันจะอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมา เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่คำว่าการใช้งาน อ่า ตัวนี้ จากนั้นนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เลื่อนอีกครับ เลื่อนหาคำว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ จะเห็นว่าตอนนี้มันเปิดอยู่ เพราะว่าผมเปิดแล้วใช่ไหมทีนี้ถ้าเราอ่ะผมลองปิดนะครับจนตัวคนจะหายไปเห็นไหมพอเปิดใช้งานปั๊บนะครับ ดูนะ อ่า เปิดใช้งานปั๊บนะครับ เขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรากดอนุญาตนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีรูปคนโผล่ตรงนี้นะ อ่า ให้เรากดรับทราบนะครับ เนี่ยพอเรากดเปิดปุ๊บเห็นไหมรูปคนก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นโหมดช่วยเหลือพิเศษนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ อ่า ถ้าไหนที่ใช้มือถือ Vivo ก็ลองไปใช้ดูเนี่ยครับ ผมอยาก สั่งปิดเปิดเครื่อง ผมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ เราสามารถทำได้หมดนะนะครับ ในเมนูช่วยเหลือพิเศษตรงนี้นะครับ โอเค ก็หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามันสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็ลองไปทำการเปิดใช้งานดูนะครับ นะครับ เราสามารถสั่งจับภาพหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ก็เป็นลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นเยอะเลยนะครับ ลูกเล่นของมือถือ Vivo นะนะครับ จะดูการแจ้งเตือนแล้วก็ดูตรงนี้เลยนะครับ จะดีตรงที่ว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของเอ่อปุ่มเปิดปิดพวกนี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากปิดการใช้งานก็กลับไปที่เดิมนะครับ ไปช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับ ไปที่การใช้งาน อ่า จากนั้นก็ เลื่อนลงมาที่เมนูเหมือนเดิมครับ กดปิดเนี่ยแค่นี้ก็ปิดแล้ว นะครับสำหรับท่านไหนที่เปิดแล้วอยากปิดนะ นะครับ โอเคครับ ก็เอามาฝากกันนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Vivo นะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ยตอนนี้เราเปิด ผมว่าเปิดใช้งานอ่ะดีนะครับ เพราะว่ามันมีลูกเล่นเยอะเลยเนี่ยครับ สามารถสั่งปิดได้โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มเปิด โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ